สีมาเต็มคันรถเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> เชิญค่ะ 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 กำลังกินข้าวกำลังกินข้าวกัน อืม <laughs> หนาวกินข้าวกลางแจ้ง
มีมีเก้าหกศูนย์มาครับ เอาเอาหกหกศูนย์กับแปดหกศูนย์นะครับ จองเพื่อนไว้นะครับเดี๋ยวป้าแตนมาเดี๋ยวไปก่อน
เอฟ ซี มาก็เสี่ยงโชคเลยนะทุกคน เสี่ยงโชคเลย
ของเจ้าหกร้อยบอกของข่อยสี่ร้อยพอดีพันหนึ่งป่ะ ป้า ของข่อยสี่ร้อยของเจ้าหกร้อยพอดี
อ่ะเอฟ ซี เดินทางมาเสี่ยงโชคแล้วตอนนี้นะคะ โอ้ โอ้โห จัดเต็มฮะ เราเมื่อกี้ก็หกใบแล้วเมื่อกี้น่ะ เราซื้อไปแล้วหกใบเพราะว่าเมื่อคืนเราฝัน เราฝัน เสือ ปกติไม่เคยฝันวันพระนะเสือ
แกนมาได้
เออ เราฝันวันพระ
ไม่สามารถผ่าน
อืม
คิว อาร์ code ได้
ชุดมินน้อย
กรุงศรี
ฟันมันซื้อที่ดินที่ลานพระ
เอาเหรอ
เป็นยังคือสแกนบ่ได้
เออ เมื่อคืนคอย เมื่อคืนคอยก็ฝันเห็นสามตัวกับสองตัว
โอ้นี่จ่ายเพิ่นเลยครับ
เขาไปหนีกันได้หกร้อย
โอ้ยเนาะ
สี่
คอยซื้อแล้วเลขเมื่อกี้น่ะ
ของข่อยสี่
คอยเอาแล้ว คอยกำลังหาอยู่อีนี่ อืม เพื่อองค์ปู่ให้โชค
เออเราแปลกใจอยู่หลายคนดีแบบสแกนบ่ได้แต่ว่าพอในหมู่บ้านนี่ก็สแกนได้อยู่เด้เนาะ อ๋อเหรอ
มาแต่ไสค่ะคุณแม่
ธนาคารอ๋อธนาคาร
ใกล้ๆนี่ล่ะบ้านกกองนี่ค่ะ
บ้านอะไรนะกก
กอง
กกกอง
กล้องจับป่า
จำปาดงเฮ้านี่ล่ะโอ้ค่ะค่ะ
นี่นะ
ว่าผม
บ้านจำปาดงค่ะ
วิทย์สะพานวิทย์บ่อเกิดไปนี่เอง ก็ก้องเดียวไปทางนี้น่ะ
โอ้ จ้ะมาบ่ฮู้จักค่ะ
ที่เคยไปอยู่นะมา พี่จี้ก็เคยไปอยู่บ่
<chuckles> บ่
ปีเพิ่นอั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 น
ไปเฮ็ดผ้าป่าเฮ็ดกฐินเฮ็ดหยังบ่
ปีลุงพลกับป้าแตนก็ไปเด้แม่
ทอดธงทอดเทียนบ่
แม่น
โอ้
โอ้กูกล้องไอ้ที่เขาไปวัดอันนี้
เอ อใกล้ๆนี่นะ
อ๋อ
ป้าแตนก็ลืมเลยได้เดี๋ยวนี้
ไปป้าป้าวัดบ้านกกกอง
เออคอยยังว่าอยู่ว่าเอฟซีบอกว่าเคยเห็นไป
เจ้ามาทอดต้นเทนนะ
เออทอดเทียนน่ะทอดเทียนน่ะ
ไปพระปงพระป่าทอดเทียนเออ
เออแม่น
ว่าที่มีศาลาอยู่กลางน้ำ
คอยกระเดาไปมั่วเนาะแต่คอยก็ถูกเด้อ
ที่ว่าจะไปเฮ็ดไอ้
ไปแต่กันบ่ได้ไป
เสียศาลาบำเพ็ญศพอ่ะนะ
เออเออป้าแตนบ่ได้ไปไปแต่ลุงพล
มีแต่ลุงไป
อ๋อ
ไปอยู่แม่นบ่
เออเออเออ
เพราะเราบ่จักเว้าจะเราก็บ่จักนะ
จ้าจ้า
มีมีศาลาโบสถ์เพิ่นก
ไปธุระ
อืม
ลางน้ำอ่ะนะ
แม่มานั่งมานั่งเลย
<laughs>
ไปค่ะ
เป็นการเป็นงาน ก็มาฮอดมาถึงเป็น
ฮะ
อันหาทุนช่วยโรงเรียน
ลายลักษณ์อักษร
เพราะว่าอาทุนช่วยโรงเรียน
อืม
เป็นบุญประทายเข้า
อ๋อเพิ่นมามา
บุญประไทยเขา
จ้า
บุญประทายเขา
เอาซองบุญมาบอกนะคะ
เป็นสมทบเขาโรงเรียนค่ะ
บุญ บุญประไทยเข้า
มีลำวง
ค่ะ
มี
ประทาย
เอา
อืม
เข้าของ
ปอมาถ่ายกันนะ
ผู้ลุงอยู่พูดนู่นนู่นลุงน่ะ
โรงเรียน เอาที่คุณบอก
นี่ลุงนี่
รางวัลมีสอยดาว
เพิ่นเฮ็ดอันนั้นอยู่เนาะศูนย์เนาะ
จ้า
ลุงฮดเป็นคนสวนอยู่คนนะคะ
อืม
โอ้ฮดศูนย์อยู่พุ่นเด้
ได้เขากรุงเทพ
บุญพระไทยเข้า
ที่ที่เขามาเฮ็ดไอ้อิหยังก่อนทอดเทียนเพิ่นสิเฮ็ดอันศาลาบำเพ็ญศพเพิ่นเฮ็ดหรอบ่ครับ
บ้านลำวง
เฮ็ดเฮ็ดแล้วแล้ว
เฮ็ดแล้วเด้
โอ
เฮ็ดเฮ็ดไอ้ชั่วข้าวหั่นละ
้ เออ
เฮ็ดก็เฮ็ดแบบยากๆเนี่ยครูบ่
อันปวกกินคักคักได้ตอนไปเบิ่ง
เสือ โม กระเดียวซองโม
ศาลาบำเพ็ญศพเพิ่น
จ้าแล้วแล้ว
อืม
กันไม่อยู่ใส่
จ้าดีแล้ว
เอานี่ได้ยังไงนี่
อันมีแต่ของดีๆอยู่ดอก
บ่อันไม่ปิด
บ้านนี้แหละสิมาเชิญมา
โอ้แบตเปิดตัวนี้
เพื่อรวมบุญ
อืม
นำนี่ล่ะ
มา
จะเปิดยัง
โรงเรียนบัด
อันนี้มันเปิดยังนี่
ขาดแคลน ก็เลยเฮ็ดบุญประทายเข้าวันที่สามกุมภา
เปิดบ่ติด
ติดแล้ว
อืม
ค่ะกลางกลางเวทนี่มีซอยดาว
วันที่สามกุมภา
ค่ะกลางคืนนี่มีระบงย้อนยุค
สวยดาวรางวัลในหยังครับรถกระบะบ่
อ๋อมีลำวงย้อนยุคกับมีสอยดาว
โอ้
สอยดาวมีรถยนต์เหรอคะ
อ่ามีจักรยาน
โอ้อัน มีจักรยานค่ะ
วันที่
วันที่สามค่ะ
วันที่สามเดือนกุมภาวันที่สาม
เออ เช้าวันที่สี่จังตักบาตรโรงเรียน
แต่วันที่สามนี่มีอะว่าคือเป็นบ่าวน่ะบ่ต้องเป็น
ค่ะค่ะค่ะ
จ้ามีเครื่อง
สอยดาว
เออบาย
เว้าเลยล่ะตอนไป
ลำวงย้อนยุค
สอยดาวคือ
ไปซอย
มี
ลำวง
ดาว
ลำวง
ค่ะ
ระบงระบงสอยดาวแล้วก็ระ
กลางคืนมีลำวงย้อนยุค
เออ
บงต่อเลย
บอกกลางคืน
เวทีเดียวกัน
กลางคืนได้ลำวงนั่น
บุญประทายเขาเปลือกคือจังบ้านเข้าไปบ้านดงประแดกบ้าน
แมนแมนบุญกองเขาแหละ
นี่ล่ะบ้านดงประแดงบ้านไอ้สรศรีนี่ล่ะ
บุญกองเขา
หาทุนสมทบช่วยโรงเรียนเพิ่น
เพิ่น เพิ่นมี ช่วงมาเพิ่นจะเดือนใดค่ะดุบุญกองเขานี่
ช่วงนี้แหละค่ะช่วงนี้
กระทรวงนี่ล่ะ
ได้เดือนเดียวคือบุญกฐินนี่แหละ
จังหน่อยก็มี
มกรากุมภานี่ล่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อจะให้เป็นบุญกฐิน
เป็นบุญพระเวท
เออบุญพระเวทไปแห่งใหญ่บ้านนี้จักยามเลยบุญพระเวทกับเรื่อง
บ้านโคกกล่อง อันนี้เป็น
ที่เรื่องนี้อยู่วาซีอยู่
ร่วมบุญประทายข้าวเปลือก ระดมทุนจ้างครูอัตราจ้างรายเดือนนะคะเพิ่นขาดแคลนครูบ่ค่ะ
แมน
แม่น
ทั้งขาดแค้นคู่ทั้งขาดแค้นง้อ
อัน ขาดแคลน งบประมาณจ้างครู
แมน
นักเรียนหลายแต่ว่าครูหน่อยจังซี่บ่ค่ะหรือจั่งใด
มันขาดไปอยู่สาม
มันบ่แม่น
สามชั้น
นักเรียนนักเรียนขาด
ไม่มีครูไม่มี
นักเรียนก็
นักเรียนขาดบัดนี้อัตราการ
ขาดแค่เงิน อัตราจ้าง
ของรัฐน่ะเขาบ่บ่ถึง
งบบ่พอ งบมันบ่ถึง
แมน
เอ่อนักเรียนน้อยงบเลยบ่ถึง
อืม
ก็เลยโรงเรียนอยากจ้าง
แมน
เลยบ่มีครู
เอง
ลง
โรงเรียนก็เลยอยากหาทุนจ้างเองโดยที่
จ้าง
แม่น
ไม่ต้องใช้งบหลวง
เสริมจ้าง
อืม
แม่นบ่ค่ะ
จ้างเสริมเพราะว่าอั่น
แม่นประมาณนั้นล่ะ
อืม
ครูนี่สิติดประชุมดู๋ คือ ผอ. นี่ก็บ่ได้ค่อยอยู่ค่ะ
นักเรียนหลายอยู่บ่ค่ะนี่
เก็บร้อย
เก้าสิบเท่าไหร่
เก้า
โอ้หลายอยู่หลายอยู่
เริ่มหลายเพราะว่ามันมีครูมาซอยนี่แหละเราก็จะหาทุนมา
อืมคล้ายๆครูจิตอาสา
support ตรงนี้
ทุน
จั่งซี้บ่
ค่ะ
ไป
ก็เจ้าก็สอนแต่คนละตุลาคนละมาที่ยังบ่ได้เงิน
จ้างครู นะเนื่องจากโรงเอ่อนักเรียนเยอะครูน้อย
อ๋อยังไม่ได้เงินเดือนแต่ก็สอน โอ้
สี่เดือน
นะ
แต่ก็เจ้าก็มาคู่เดือน
ห้าเดือนแต่ว่าเขาเจ้าก็มาช่วยตลอด บัดบ่มีเงินค่าน้ำมูกน้ำมันให้เพิ่นก็เลย
บัตรละวง บัตรละห้าสิบบาทจักใบค่ะนี่
บัตรรำวง
สิบใบ โอเค จำใจกันในเด้อวันที่วันที่สาม
สาม
เบิ่งเอาคลิปเจ้าตัว
มันก็ลืม
<laughs> วันที่สาม วันที่สาม <chuckles>
เป็นตาอยู่ดีเนาะมันเงียบ
เป็นเป็นการระดมทุนช่วย ทางโรงเรียน
แม่น
คือจริงๆก็อาจจะแต่คนจะมองว่ามันเป็นมันมี
อืม
งบหลวงงบอะไรอยู่แต่ว่า
โรงเรียนอันอยู่ข้างวัดตั้งหุ่นบ่ครับ
แต่ว่าบางโรงเรียนนี่ก็
บ่ค่ะทาง
บ่นะเข้าไป
คือ
ทางโน้นนี่แหม
กับแม่โรงเรียน
อาจจะเป็นโรงเรียนเล็ก
ทางเขานี่
อ๋อ
งบไม่พอมามาถึงก็เลยแบบเออโรงโรงเรียนก็ลงทุนเองอะไรประมาณนี้เพื่อให้นักเรียนได้มีครูสอนไม่งั้นก็ครูไม่เพียงพอเด็กก็เรียนไม่พอ
อืม
เพราะว่า อั่น
ซึ่งโรงเรียนเราน่ะก็ไม่มีเงินเก็บอะไรเลย
ครูก็ติดประชุมลางเที่ยก็อาทิตย์หนึ่งก็ไปสามเที่ยสี่เที่ย
อืม โรงเรียนเขาบ่ได้มี
อืม
จำ
วิธีการจัดการ บ่หรือจั่งใดค่ะ
จำแบบ
พอผอเพิ่งมันเพิ่งมีผอ
มีผอเป็นโรงเรียนเล็ก
ค่ะ ค่ะ เพิ่งมีผอมันแต่ก่อนนี่ก็มี
ก็มีแต่โดนแล้วแหละแต่พอแต่ว่าเพิ่นนั่น
ผู้ซอยอืม
ย้าย ย้าย
เพิ่น
ย้ายตามตำแหน่ง
ตายแน่ย้ายแน่แล้ว
เออ มันย้ายไปตามตำแหน่งเพิ่นเด้
อืม
เพิ่น
<laughs>
โอเคค่ะ
สอบได้ย้ายเพิ่น
ภาระ
นี่ค่ะก็
รับทราบ
ไปไปตามขั้นเพิ่น
พอกับผู้น้อยน้อย
บ้านกอง กอง บ้านอะไรนะ ลืมชื่อ
บ้านโคกกอง
โคกก่อง อะ โคกก่องนะ
บ่ตื้อ
เพิ่นก็มามอบซองช่วยบุญเนาะ ค่ะ บรรยากาศยามเช้ายูทูบเบอร์นั่งทานข้าวกัน โอ้ย มินน้อยนี่คือ คือตาหน้าหักแท้เนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ